คือปัจจุบันนี้โสดบ่เนาะ
โสด
โสดเนาะโอ้
โดย
โดยโดยโดยอ่ะคันคือว่าถ้าสมมุติว่ามีคนมามักมาฮักนี่น้องพร้อมเปิดใจบ่อะถามตรงๆเลย
ก็พร้อม แบบว่า คันแบบว่าเขามาแล้วเขารักลูกและรักครอบครัวของน้อง
โดย แต่คือปัจจุบันนี้คือพร้อมเปิดใจแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้น้องล่ะ ลูกล่ะ เป็นไงเจ้านะอยากได้อยู่บ่พ่อใหม่ลูกอยากได้ <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อยู่ที่บ้านน้องแพรวาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็คืออ่าตอนนี้เฮาก็หากนมาฮอดจอดถึงก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่น <laughs> โดย โดยคือทางเฮาก็ได้มากับบ่าวถาวร
โดย สำบายดี
โดยมานำกันสองคนเนาะมื้อนี้
โดย
<laughs> โดยฝากเป็นกำลังใจให้อ่าพวกเฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเพิ่นแหละทางน้องไผว่าเพิ่นก็อ่าจักมาแต่ไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ทางเฮาก็ให้เพิ่นน่ะนั่งท่าอยู่หั่นค่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งไปชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาว่าถาวรถือเอาของฝากของต้อนเนาะเอาเป็นปีโป้เนาะเพราะว่าลูกเพิ่นยังน้อย โดย และพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากันยังคือเก่าคือเดิม <laughs>
สบายดี
อ๋อโดยสบายดีนี่ไสแหละตัวจิวไปไส
อยู่เรือนอา
โอ้โดย โอ้ยนางนี่สิบ่ฮักบ่นี่เนาะเสียวเด้พู้นน่ะเตียงกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย โอ้เป็นอะไรกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะโอ้ได้หยังกินมื้อนี้น้องล่ะ
โดย ปิ้งตับ
โอ้ <laughs> บ่เป็นตาย้านแท้เนาะปิ้งตับ <laughs> โอ้ซื้อเอาบ่
โดย
อืมโดยมามื้อนี้ก็ถือว่าซอไซเนาะมื้อนี้ <laughs> โดยน่าจะชินกับกล้องพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาแต่ก่อนก็เพิ่นยังแบบอายๆกล้องอยู่มื้อน่ะ เป็นจั่งใดน้องแบบน้ำในยัง อั่น มีได้ใช้อยู่บ่
อันก็มีได้ใช้อยู่ ขอเพิ่นใช้อยู่
ยังขอเพิ่นใช้คือเก่าเนาะ
โดย
ขอนี่ยังได้ขอย่าคือเก่าบ่
โดยยังได้ขอยากคือเก่า
อ้าวใช่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้แล้ว
บ่ให้ใช้ก็แบบว่าน้องไปเอาหั้นนะ
ขืนใจ
โดย
<laughs> โดย โอ้ ยังได้ใช้นำเพิ่นเนาะ เป็นห้องน้ำห้องในเดะซะ
บ่มี
บ่มี ได้ใช้นำไผซะซุมื้อนี้
โดย ใช้นำเอื้อย
โอ้ ห้องน้ำได้ไปขอใช้นำเอื้อย
โดย
บัดน้ำในน่ะใช้นำย่า
โดย
เออ ได้ ได้เสียค่าฟืนค่าไฟช่วยเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ได้เสีย
ได้เสียอยู่เนาะ
โดย
เออ โดยโดยโดย แล้วแบบอันน่ะ เป็นเรือนเป็นชานนี่เดะซะน้องหล้าแบบ อ่า เรือนของผู้ใดก็เจ้าว่ามื้อน่ะ
อันเรือนของเอื้อยหลังนี้ค่ะ
เอื้อยนี่คือเอื้อยของผู้ใด
เอื้อยของน้องนี่แหละ
อืม เอ้า แล้วบัดนี้หั้นเอื้อยเพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
เอื้อยเพิ่นนั่นย้าย อั่น ออกแล้ว แบบว่าเพิ่นออกเรือน
ออกเรือนแล้วเพิ่นย้ายออก
โดย
แล้วคือเพิ่นได้ปลูกเรือนใหม่แล้วบ่หรือแบบใด
แม่นได้ปลูกเรือนใหม่แล้ว
โอ้ คือแต่ก่อนน่ะเพิ่นปลูกเรือนในนี้บ่
โดย
อืม แล้วเป็นแนวใดซะเพิ่นคือย้ายออก มันเป็นหยังคือเรือน
ย้ายแบบว่ามันบ่ดีหั้นนะ เรือนหลังนี้
อ่า เรือนบ่ดี
โดย
มันเป็นแบบใดเนาะน้อง
แบบ อั่น คันอยู่ก็แบบว่า อั่น มีแต่คนเจ็บคนโซหั้นนะ
มันขวางแบบนี้บ่
โดย
ภาษาบ้าน อ่า เราก็สิแบบว่า อ่า เวลาเราขึ้นไปนอนแล้วมัน มันเป็นลักษณะแบบใดน้องหล้าแบบ
แบบ อั่น แบบว่า อั่น เพิ่นมาอำแบบมาเต็งแบบนี้หั้นนะ
โอ
แบบ
้
ย่างตามเรือน
โอ้ ในขณะที่เรานอนแบบนี้บ่
โดย และบ่มีไผกล้าอยู่บัดนี้
อืม แล้วเคยบ่ เคยถูกบ่
เคยถูกตลอด
น้องหั้นใด
โดย
โอ้ เพราะว่าน้องเคยขึ้นมานอนในเรือนหลังนี้บ่
โดย เคย
โอ้ เป็นลักษณะแบบใดน้อง
อันนั้น
ที่แบบว่าเคย อ่า ที่ว่าเพิ่นแพ้หั้นนะ
แบบขึ้นมาอยู่ก็แบบว่าเจ็บโซแบบนี้หั้นนะ บ่ค่อยสบายแบบ
อื ม
หาเงินหาคำได้ก็แบบบ่พอสิได้
โดย
มีแต่เจ็บมีแต่โซ
โอ้
หาหยังได้ก็มีแต่เอาปัว
โดย เออ อ่า สบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีลูก
เอาเป็นหยังน่ะอย่าไปดีเออแม่นหยังเฮ็ดหยังกินหยังมาคือมุมเมาแท้น่ะ
นบมือนบมือ
บ่ คือมุมเมาแท้
นบมือ
อืม ลักษณะนี่แบบมีแต่น้องนี่บ่เคยถูก
อือ ถูกกันเกือบคุคน
ผู้คนที่ขึ้นไปนอนเรือนหลังนี้หั้นใด
แม่น คันแบบคนจิตแข็งก็แบบบ่ได้ถูก
โอ้ ถูกนี่ก็ถูก อ่า กับผู้อันขึ้นไปนอนเอง
โดย
แล้วผู้คันว่าผู้ใดบ่ได้ขึ้นนอนคือบ่เป็นหยัง
โดย
โอ้ เออแนมปิโป้ไปยักอันนี้บ่ลูกสาวข้อย <laughs> อ้าอิหยังจะว่าข้อยซื้ออิหยังมาให้เจ้านี่จะอยากอยู่บ่แบบนี้ฮะอยากบ่จะว่าอิหยังนี่นะฮะ
ปิโป้
เคยกินอยู่บ่ล่ะ
ก็กิน
มันคือเป็นสีฟ้าสีเขียวสีแดงแท้ล่ะบ่ย้านเบื่อบ่บ่เบื่อ
ขนม
ขนมขนมสวยนะลูกฮะเจ้าเคยกินบ่
ก็กิน
ฮะจะบ่ย้านเบื่อบ่เบิ่งแหน่มันยังคือหลายสีแท้นี่เบิ่งแหน่
มันมันนายชีเอง
มันหลายสีเองแซ่บอยู่บ่ล่ะจะกินน่ะฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่อ่ะก็แซ่บอ่ะแม่มุกก็ให้เจ้าเอาอ่ะให้เจ้า
หนุกมือลูก
เอาเอาไหนๆเออขอบใจเด้อว่าสิ
จับเด้อ
เออบ่ไหนๆก็ขอบใจแม่มุกนะแม่ขอบใจเด้อแม่มุก
กับใจยังไม่มุก
ที่ซื้อปีโป้มาให้ลูก
ไม่ใช่ไม่โป้นะลูก
<laughs> อ่าแกะซีมึงดูค่ะกินเป็นบ่ป้ามีหยังอ่ะนะเบิ่งมีหยังอันนี้น้อยๆก็มีลายแล้วบ่นี่บ่ <laughs> แก้เป็นบ่แก้บ่เป็นบ่ได้กินได้เด้อเออจักฮอดสิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
อืม
อ้า
แก่
เอ้าโอ้
เอามาจิกเห็นไหม
<laughs> จีกเอาเด้อบ่ครบเด้อเออเอากินบัดนี้เอาไว้ปั่นหมู่ปั่นอ้ายนำเด้อสิใช้หมู่เจ้าไอ้ซะ
ดู
เอ้ยไปล้างมือก่อนไปลูกไปไปล้างมือก่อนไป
ล้างมือไปลูกไปล้างมือ
อืมไปล้างมือก่อนไปจังมากินไปเออ
ตั้งมือก่อนนะ
<laughs> เออไปล้างมือก่อนนะว่าจังมากินแล้วบัดนี้หันคือเฮือนหลังนี้หันคือบ่มีไผอยู่บ่ซุมื้อนี้นะ
โดยบ่มีไผอยู่
โอ
แล้วก็สิม้างแล้ว
้ ก็สิม้างแหล้ว
โดย
โอ้ญ้อนแบบว่ามันเขตมันขวางนี่บ่จังม้าง
แม่น
อืมมันเป็นเฮือนไปได้น้องล่ะมันเป็นเฮือนเก่าบ่หรือว่าหรือว่าตั้งปลุกขึ้นมาอันนี้นะ
เป็นเรือนเก่าของเขาซื้อนำเขา
อืมซื้อนำเขาเจ้าแบบซื้อต่อเขาเจ้าบ่
โดย
โอ้รวมทั้งดินทั้งเฮือนบ่หรือแบบใด
ซื้อแต่เฉพาะเรือน
โอ้เขาเจ้าขายในราคาเท่าใดนี่น่ะ
อันราคาหมื่นปลาย
หมื่นปลายโอ้บัดนี้หั้นหลังจากที่ขายแล้วบัดนี้เอื้อยเจ้าได้ได้มาอยู่มานอนอยู่บ่ซะ
ก็เคยมาอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นได้ลูกได้ผัวแล้วเพิ่นก็ย้าย
อื
ออกเรือนไปอยู่บ่อนใหม่
ม โดยก็คือมีทั้งไทเจ้าขึ้นมาอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าอยู่แล้วมันมันเขตมันขวางแบบนี้บ่
แม่มันเก็บมันกวงแล้วก็บ่มีไผกล้าขึ้น
อืมแล้วบัดนี้คือปัจจุบันนี้ก็บ่มีไผนอนเลย
บ่มี
โดยโอ้แล้วบัดนี้หั้นเพิ่นวางแผนไว้ปีใดล่ะน้องที่ว่าเพิ่นจะม้าง
อัน ว่าสิมาแต่เดือนดังกินนี่แหละบ่ได้มา
อืม
เขาอีแม่บอกมาแล้วบัดนี้พังเบิ่งสิ้นเดือนนี้
โอ้สิ้นเดือนนี้
โดย
โอ้อยากขอถามเนาะแบบว่าดินอันนี้ค่ะเป็นดินของของเจ้าบ่หรือดินของไผหรือดินของแม่
ดินของแม่
เออคือเจ้าหั้นคือปัจจุบันนี้มาอาศัยอยู่นำแม่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย คันสิว่าแล้วก็บ่อนอยู่นี่เป็นเรือนมูลเรือนมังว่าซั่นซะ
แม่น
ยังบ่ได้ปันกันบ่
ยัง
โอ้มีแต่แบบว่าไผบ่มีแล้วมาอาศัยอยู่นำพ่อแม่
โดย
โอ้โดยโดยโดยแต่ก็คือเจ้าก็นอนเรือนหลังเก่าพุ่นบ่
แม่น
นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องอะเนาะเบิ่งเชียร์ให้เบิ่งนั่นแหละนอนเรือนหลังนี้เนาะคือจักคนซะนอนเรือนหลังนี้น่ะ
ห้าคน
ห้าคน
โดย
อืมเซเบิดแหละเนาะ
โดย
<laughs> ยามเพาะยามฝนก็รั่วเพิ่นว่าเนาะมื้อน่ะเพิ่นว่าอาบ่ลุเวลาฝนตกน่ะเจ้าได้นอนอยู่บ่
คันพายุเข้านี่ให้นอนก็บ่ได้เลย แบบย้านเรือนลงหั้นนะ
นอนบ่ได้เลยบ่ อืมแบบเรือนมันเซมันอันนั้นเบิดแหละเนาะเออเป็นเรือนเป็นหยังนี่เป็นอ่าของพ่อแม่เนาะเป็นเรือนรวมเนาะ
โดย โดย โดย
แล้วก็เป็นดินเป็นหยังก็ของพ่อแม่คือเก่า
แม่น
อืมก็มีแต่ไทเจ้านี่ก็มีแต่แบบมาอาศัยเพิ่นอยู่ซื่อๆเนาะแต่ก่อนหั้นเจ้าอยู่อยู่กับผัวบ่
โดย แม่นอยู่กับผัว
โอ้แล้วบัดนี้เลิกรากันแล้วมาอยู่พี้บ่หรือแบบใด
โดยเลิกรากันแล้วก็กลับมาอยู่นำแม่
อืมโดยโดยเดี๋ยวนี้ได้สาแม่เพิ่นได้เข้ามาอยู่บ่แม่เพิ่นอยู่ไสซะเดะ
อยู่ดง
อยู่ดง
เผาอันสวนอ้อย
เผาสวนอ้อย
โดย
แบบรับจ้างเขาเจ้าแบบนี้บ่
โดยเขาเจ้าจ้างเพิ่น
โอ้เพิ่นอยู่กับไผซะอยู่พุ่นน่ะ
อยู่กับพ่อแล้วก็น้องสองคน
น้องยังมีน้องสองคนอีก
โดยน้องแม่หญิงสองคน
น้องนี่แบบประเภทแบบว่าพ่อเดียวแม่เดียวกันเบิดเลยบ่
อันพ่อใหม่น้องอันสองคนแม่หญิง
โอ้อันที่อยู่นำเพิ่นปัจจุบันนี้หั้นใด
โดย
โอ
ก็คือแม่เพิ่นนี่สามมุกแบบเอาผัวใหม่ว่าซั่นซะ
้ โดยโดย
มันเป็นลูกของผัวเพิ่น
แต่อันที่เพิ่นอยู่นำคือลูกกับผัวเพิ่นปัจจุบันนี้เนาะ
สาว สาวกูกันเลย
ผัวอันปัจจุบันนี่แหละ
แม่นบ่ อืมๆแต่ก็เป็นกับอ่าผัวเก่าน่ะคือมีแต่ไทเจ้ากับน้องนี่ล่ะวะ
โดย
แล้วกับเอื้อย
โดย
โอ้โดยโดยโดย <laughs> อ่าอยากขอถามเรื่องส่วนตัวเนาะบัดนี้เนาะคันตัวใดน้องตอบได้ก็ตอบเด้อเนาะตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
โดย
<laughs> เพราะว่าเรื่องเรือนนำเรือนนำซานเราก็รู้เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือปัจจุบันนี้น้องเพิ่นก็อ่าขาดมีขาดหยังแหน่เนาะที่
ขาดน้ำกับข้าว
แล้วก็ห้องน้ำบ่
ห้องน้ำ
ข้าวนี่คือที่หนึ่งเลยบ่
โดย ข้าวกับน้ำ
อื ม
คือที่หนึ่ง
ข้าวกับน้ำนี่คือที่หนึ่งเลยเนาะ
โดย
อืมโดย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 ขาดข้าวกับขาดน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำนี่ก็ค่อนข้างว่าโอ้คันบ่มีน้ำนี่ก็อยากลำบากเนาะ
โดย
<laughs> ข้าวนี่ก็ปัจจัยอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าคันหาบ่ได้นี่คันหาเงินบ่ได้นี่คือบ่ได้กินเลยเนาะคันว่าคือแนวกินนี่ยังว่าเราไปหาเอาทุกคนเลยเนาะอันนี้คันเราหาเงินบ่ได้ก็คือบ่ได้กินเลยก็อยากมาอ่าถามเรื่องส่วนตัวเนาะบัดนี้อ่าน้องตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเด้อ
โดย โดย
<laughs> สิถามน้องน้อยนำเด้อลูกเด้อโอ้แซ่บบ่ อืม คือปัจจุบันนี้อ่าหลังจากที่เลิกรากับผัวแล้วนี่น้องได้เปิดใจให้ไผอยู่บ่น้องล่ะ
บ่ได้เปิดใจให้ไผ
อืม แบบเป็นอะไรบ่กล้าเปิดบ่หรือแบบ
แบบบ่กล้าหั้นนะ แบบว่ายังทำใจบ่ได้
อืม
นี่หั้นนะ
ยังทำใจบ่ได้เนาะ หลังจากที่อ่าเพิ่นเสียมาแล้วนี่ได้จักปีแล้วเนาะ
หกเดือนปลาย
โอ้หาก็ยังใหม่ๆหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ <laughs> ยังบ่ทันได้เปิด คือปัจจุบันนี้โสดบ่เนาะ
โสด
โสดเนาะโอ้
โดย
โดยโดยโดยอ้าวคันคือว่าถ้าสมมุติว่ามีคนมามักมาฮักนี่น้องพร้อมเปิดใจบ่อะถามตรงๆเลย
ก็พร้อม แบบว่า คันแบบว่าเขามาแล้วเขารักลูกและรักครอบครัวของน้อง
โอ้ คือปัจจุบันนี้พร้อมเปิดใจแล้วแม่นบ่
โดย
แต่คือแต่ก่อนนี่ที่บ่เปิดใจญ้อนใจยังบ่พร้อม
โดยแบบ
แบบยังย้านอยู่เนาะ
ย้านแบบไผก็แบบว่า
<laughs>
เขาบ่จริงจังแล้วเขาบ่รักลูกรักครอบครัวเราหั้นนะ
อื
ย้านเป็นแบบนี้
ม โดย แต่คือปัจจุบันนี้คือพร้อมเปิดใจแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ น้องล่ะ ลูกล่ะ เป็นไงเจ้าน่ะ อยากได้อยู่บ่พ่อใหม่ลูก อยากได้ <laughs> เจ้าอยากได้พ่อบ่ลูก ฮะเอาเป็นได้คืออยากได้
ได้เอง
อยากได้ เออ เอามานี่เจ้าก็สิแพงอยู่บ่พ่อนี่
เพลง
แพงเนาะ สัญญาเด้อจะตั๋วเพิ่นได้เด้อ เออ บางเทื่อแบบว่าเฮาก็ถามเผื่อไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือทางน้องเพิ่นนี่ก็โสด <laughs> แต่ว่าคันคือแบบ <coughs> อ่ะขออนุญาตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคันคือแบบเรื่องอายุได้น้องเกี่ยวบ่
ก็บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวแม่นบ่
คันแบบว่าเขาเข้ามาแล้วเขารักลูกรักครอบครัวแบบ
เออ
เขาบ่ติบ่อิงหยังหั้นนะ
คันสิเว้าแล้วก็ขอแต่ว่าอ่าเจ้ารักเจ้าแพงซัปพอร์ตครอบครัวแบบ
โดยขอเพียงแต่ว่าจริงจังกับน้อง
จริง จริงจังเนาะรักพ่อรักแม่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะ
โดย โดย
เออค่ะคือแบบเรื่องอายุนี่บ่ติบ่เอียงเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยแต่คือซุมื้อนี้เด้ซะยังบ่มีไผบ่
ยัง ยังบ่มีไผ
ยังโสดซิ่งๆแม่นบ่
โดย
อืมโสดโสดแต่ว่าบ่ซิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยังโสดอยู่แต่บ่ซิ่ง <laughs> โอ้แต่คือปัจจุบันนี้เพิ่นโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าคืออ่า แบบคนใดที่แบบอันนั้นเพิ่นก็บ่ติบ่เอียงเนาะแบบว่าการเรื่องอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสองกรรมสองฝ่ายเนาะน้องเนาะว่าเราสิตกลงปลงใจเข้าใจกันบ่อิหยังซี้แต่ว่าต่างคนก็มันก็ต้องได้เบิ่งกันไปก่อนในเรื่องแบบนี้เนาะ
โดย
<laughs> โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เรื่องอ่าส่วนตัวของน้องเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะก็น้องเพิ่นก็ตอนนี้ก็คือยังโสดแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจให้อ่าผู้ที่พร้อมที่จะดูแลรักแท้รักครอบครัวแท้รักลูกรักเต้าเนาะซื่อสัตย์จริงใจพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็พร้อมเปิดใจลมเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ยังอ่าหนุ่มยังน้อยเป็นแม่ฮ้างน้อยก็ว่าได้เนาะเป็นทั้งฮ้างทั้งหม้ายเนาะน้องเนาะก็ถือว่าหัวจิตหัวใจนี่ก็ซอกช้ำมาหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แรกๆน้องเพิ่นก็แบบบ่กล้าเปิดใจเนาะเพราะว่าย้านแบบว่าอ่าแบบเขาเจ้าบ่
โดย โดย ก็มาแบบบ่จริงจัง
จริงใจ
บ่จริงใจ
เนาะ โดยก็คือปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดซะน้องแบบคือจั่งกล้าเปิดใจ
ก็อยากมีหั้นนะ อยาก
อืมคันสิเว้าแล้วก็อยากได้แบบคู่สร้างคู่สมเนาะแบบว่าไปนั่นมานี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พอได้มีเสาหลักเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
กับหนึ่งมาก็อ่าน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โดย
ก็หลายๆก็เชื่อว่าหลายๆคนก็หรือว่าอ่าผู้หญิงก็ต้องการแบบผู้ที่อ่าเป็นเสาหลักให้เราที่พึ่งของเราเนาะว่าซั่นซะโดยโดยเอื้อยก็ดีใจนำเนาะดีใจคันคือว่ามีอ่าผู้ที่จริงจังเข้ามาก็เอื้อยก็ดีใจนำ
โดย
<laughs> ก็คือแล้วผู้นี้เดะซะกินอย่างเดียวนี่พร้อมแล้วบ่ฮะบ่สน <laughs> ถ้าสมมุติมีคนมามักมาฮักแม่เจ้านี่เจ้าสิให้เพิ่นเอาอยู่บ่ลูกแบบเป็นพ่อได้ได้อยู่แม่นบ่เจ้าบ่ว่าหยังแม่นบ่คันได้มาแล้วเจ้าสิเอิ้นพ่ออยู่บ่ล่ะเอิ้นแม่นบ่สัญญาเด้อเออโอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องอ่ะทางเราก็สิได้จบประเด็นตัวนี้ลงเนาะเราก็คือบ่อยากถามไปหลายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ฮู้กันคร่าวๆก็เราก็สิมาต่อเรื่องน้ำเรื่องในเพิ่นก็คือน้องอ่าเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็คือขาดที่สุดก็คือแม่นน้ำกับข้าวบ่น้อง
บ่ได้ผัว น้ำกับข้าว
ที่สุดเลยแม่นบ่น้อง
โดย
อืมโดยโดยโดยอ่ะจั่งใดทางเราก็ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะถ้าว่าไผอยากช่วยเหลือซับสู้น้องเพิ่นเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเรื่องน้ำเรื่องในทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือน้องเพิ่นนี่ก็อ่าจะหาเงินผู้เดียวบ่น้องหรือว่ากับน้องนำ
หาเงินผู้เดียว แบบเงินน้องหามาก็แบบจักเขาไปทางใดนะ
เขาเจ้าก็ใช้แต่
ก็บ่ได้วุ่นวายนำเขาหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย
โดย
เอาให้น้องนั้น
แล้วก็บ่อยากวุ่นวายนำหั้นนะ
อืมก็มีแต่น้องเนาะส่ำว่าหาข้าวหาแลงหาง่ายว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยโอ้จั่งใดก็สู้ๆไปก่อนเนาะน้องเนาะ <laughs> สู้ๆไปก่อน อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางเฮาก็ได้เว้ามาก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสิ่งที่น้องเพิ่นต้องการแรงที่สุดตอนนี้ก็คือน้ำแล้วก็กับข้าวเนาะคือที่สุดเลยเนาะ
คือน้ำกับข้าว โดย โดย
ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผ่านมาเห็น
ดูสิ
ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นผ่านมาเห็นทางคลิปสาวมุกดาวันเนาะทางสาวมุกดาวันก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องสาวอ่าแพรแพรวาเนาะ
เวลา
โดยก็ทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะน้อยหลายน้ำจิตน้ำใจก็อ่าน้อยหลายช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทางสมุกตะวันก็บ่ว่าหยังเนาะช่วยเหลือกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มีหนึ่งมาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหาเช้ากินค่ำ <laughs> หาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะแถมยังอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำโดยก่อนอื่นก็ขอถามแบบน้ำสางคือตอนนี้หาน้ำสางน้องเพแม่นบ่
โดย
ก็คือน้องเพนี่อันแบบประเภทพวกท่อพวกหยังนี่ดึงขึ้นมาแล้วบ่เนาะ
ดึงขึ้นมาแล้ว
โอ
ปะไว้แล้ว
้ แต่ว่าคันเราซื้อแบบพวกประเภทอ่าไหลปุ่มมาใส่นี่ใส่ได้บ่
ใช้ได้
คันคันว่าคันซื้อไหลมาใส่นี่ได้เลยแม่นบ่
โดย
แบบบ่ได้แปลงบ่ได้ซ่อมหยังแม่นบ่
บ่ได้แปลง
โอ้โดยโดยก็ถือว่าคันว่าซื้อไหลมานี่ก็คือแม่นได้เลยเนาะ
โดย
เพราะว่าท่อน่ะดึงออกแล้ว
โทรหาดึงแล้วคันซื้อได้ก็ซื้อสายมานำหั้นนะแบบ
อืม
สายมันก็บ่มี
สายมันก็บ่มีเนาะคันซื้อก็ต้องซื้อทางอ่าไหลแล้วก็ทางสายเนาะเพราะว่าอ่าสายนี่ก็สิประมาณหว่างสามสิบเมตรก็น่าจะถึงเทิงเรือนเนาะสามสิบเมตร
โดย ทั้งใดแล้วก็สายใด แม่นสามสิบเมตรก็ป้อนลงสร้างเด้
อ
เพราะว่ามันเป็นไดปุ่
อืม
ืม
มเด้
คำอ่าคำคือสิสามมุกคำคือแบบคือเฮือนอ้ายนุ่งเพิ่นน่ะถ้าเราบ่อยากใส่ท่อแล้วซื้อมันจะสายมันแบบลงไปเลยนะแต่ว่าคือ
อ๋อแบบ
มันสิต่อกับอันได
คือสามมุกคือซื้อท่อนี่แหละ
แล้วก็เสียบใส่กับไดแล้วก็ป้อนลงสร้างก็สามสิบเมตร
อืมอืมๆ
แม่น
อ๋อแต่ว่าเราอันนั้นเราก็ต้องซื้อบ่หั้นห้าหกสิบพู้นแหล้วเนาะคันคันสิว่าแล้วก็เบิดก้อเลยแหล้วเนาะ
คำคือเราสิ คำคือเราสิเอาคือน้องเฮือนเฮือนน้องไอเดียนี่เราซื้อซื้อท่อซื้อท่อมาแล้วซื้อสายยางต่างหากซี้นะ
โอ
คือเฮือนไอ้นุ่ง้เพิ่นคือเพิ่นเอาสายยางเนี่ยไปป้อนลงในลงนำกันกับนั่นเลยแบบเพิ่นบ่บ่ได้ใช้ท่อ
อืม ท่อกับสายยางตัวใดได้ดีเนาะ
แม่นก็บ่รู้
มันก็ต้องถามช่างเนาะ
อืม
ก็อิงตาม
หั้นตามเว้าซะเว้านี่ว่าท่อนั้นดีเป็นคือแม่นคืออยู่ในบ้านน้องไอเดียเด้
ตามช่าง ท่อบ่ เออ
แล้วเราก็ซื้อสายยางต่างหาก
โดยแต่ว่าอันนี้ก็เราก็ต้องถามช่างอีกเนาะคันคือว่าเพิ่นจะเอาท่อเราก็ต้องได้เอาท่อให้เพิ่นเนาะ
แม่นๆ
คันคือว่าเพิ่นจะเอาแบบประเภทสายยางก็ต้องได้ซื้อสายยางมาให้เพิ่นเพราะเพิ่นจะปุ่มลงในอันไหลหั้นน่ะวะ
โดย
อืมโดยโดย อ่ะสะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอานาทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ <laughs> โดยเพราะว่าเรื่องคร่าวๆมาก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือส่วนสู้น้องเพิ่นก็อ่าทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเอาจังใดก็ทางเอื้อยก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้โดยสำบายดี
อืม อืม อันน้องขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยเด้อที่ซื้อขนมมาฝากลูกของน้อง
โดย อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะเอาไว้มื้อหน้าฟ้าใหม่ก็สิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เอาจังใดก็ทางเอื้อยก็ขอตัวลาเด้อบัดนี้เอาสำบายดีเด้อโดยสำบายดีเนาะอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นเราก็สิพามาเบิ่งทางสร้างก่อน
โดย โดย
อืมก็อืม
ต้องอันเป็นท่อบ่จะว่าถาวรเพราะว่าถาวร
แม่นต้องเป็นท่อ
ต้องเอาเป็นท่อบ่
ท่อมันสิดีกว่าได้สามมุกเพิ่นสิดึงอันนี้ขึ้นดึงอันนี้ขึ้นได้สามมุกนี่
อ๋อ ดึงอันนี้ขึ้นมาเลยบ่
แม่นแหละมีแต่นี่แล้วเราแล้วเราเอาแต่ท่อน้อยลงท่อน้อยๆไปเพิ่นเด้นี่
อื
ท่อน้อยไปแบบเสียบใส่หลายปุ่มเลย
ม โดยโดย
เอาขึ้นมาจั่งซี้แล้วเราก็ซื้อสายยางมาใส่คือบ้านน้องไอเดีย
โอ้
ทำคือเพิ่น
คันว่าซื้อกับประเภทมันก็ต้องมีเอาเอาตั้งสองอันเลยเนาะเพราะว่ามีทั้งท่อทั้งสายเนาะ
แม่น แม่นครับ
สายนี่ก็จะใช้แบบประเภทแบบเฮาอ่าเอาขึ้นทั้งครัวเรือนเนาะเวลาเฮาเน่งไปหดผักหดหญ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะคันว่าเป็นท่อนี่ก็สิประเภทแบบอ่ะเอาลงนำกันกับไหล
แม่น อืม
โดยโดย
ทั้งท่อแล้วก็สายไฟนำเด้
สายไฟนำเนาะ
อืม
โดย
มีหยังแหน่น้องล่ะ
มีอันท่อแล้วก็ไดแล้วก็สายไฟ
ท่อไหล
แล้วก็เชือกนำ
อ๋อกับเสื้อนำเนาะโอโอเคโอเคเนาะโดยอ่ะจังใดก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะน้องล่ะโดยโดยก็สิพยายามอ่าเดี๋ยวไปอ่าปรึกษานำเพิ่นก่อนเนาะ
โดย โดย
โดยอ่ะจังใดก็ทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนซานลานแป้นก็คือจังอ่าพ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นห้องน้ำห้องในน้ำไหลเพิ่นก็อ่าบ่มีก็ทางสมุกตะวันก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในเด้อคันว่าผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือทางน้องอ่าครอบครัวน้องแพรวาเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างเลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อโดยทางนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี